สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน ทักทายยามแลงพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีพามาขุดจิหล่อพี่น้อง มีบ่มีก็ลองเบิ่งนะคะเนาะ มาผู้เดียว ไปกันเลยจ้า ขุดจิหล่อพี่น้อง จับเอง ถือเอง ลายตาเด้อพี่น้อง จับเองกล้องก็ได้ ยาย กล้องหลุดเนาะ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ยากเติบ
ออกมากินอยู่นอก พี่แกะให้นั่น บักนัดบ่ได้แกะให้เพิ่นเด้อหั่นเด้อ
โอ้ย กล้องค่ะพี่น้องเอ้ย ลุบขึ้นลุบลง ได้บ่พี่น้อง ได้แล้วค่ะ แต่ว่าตอนขุดอะแนมบ่เห็นนะพี่น้อง มันบ่มีผู้จับกล้องให้นาง เออ ได้อยู่ อย่ามาใกล้เสียบนะ นั่งลง ขุดจิหล่อจ้า ได้ได้ค่ะ หากะตั้งกล้องเป็นน้อง ตอนแรกนะตั้งกล้องบ่ถืก บ่เห็นนะคะ สองโตแล้วค่ะ อาถือ เบิ่งยาออกดู เจ้าไหนออกดู
หยุด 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 มันไม่ลง โอ้
เห็นบ่พี่น้อง ขุดไกลบ่มีผู้ถือให้ ถึงแล้วเด้อเฮ้ย ถึงแล้ว ได้แล้ว
แม่ ใส่เลย
มา
แม่
ใส่ของ
ใส่ของ
เบิ่ง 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 มันบังกล้องนะเบิ่ง เอ้า สามโตค่ะ จ้า
สาม
มะขามป้อมค่ะ ลองเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง จิหล่อนี่นะ อาแม่นเซยค่ะ แม่นบ่ อะ แม่นอีหลี ได้เลยค่ะ ได้ตัวหนึ่ง เกือบบ่ได้ ฝนตกห้ามมันบ่มีไขว่มัน สี่โตค่ะ แต่ว่าตื้นๆ เลย บ่ได้เลิกเลยพี่น้อง ไปหาบ่อนใหม่อีก มาพ้อเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ หอม โอ้ย เห็ดไข่จ้า เมือจี่ป่นพี่น้อง จี่ป่นสิเห็นใส่กับอันจิหล่อ เห็ดหน้ามองดอกเดียวพี่น้อง ดอกก็หนาๆ นาตาลีก็เห็นเห็ดไข่อีกแล้วค่ะ ดอกน้อยหนึ่ง ตามภาษาค่ะ เห็ดไข่พี่น้อง มาหาขุดจิหล่อพอได้เห็ดไข่พี่น้อง เอาไปป่นใส่จิหล่อนะพี่น้องเนาะ จิหล่อก็ได้สี่โต นี่อันก็เห็ดไข่กำลังออกพี่น้อง จีนี่เด้ กำลังป่งเป็นจีน้อยๆ นี่ มื้อหน้ามาเอาค่ะ น้ำบวก น้ำโสก ล้างมือก่อน เก็บหมากกะบกไปนำพี่น้อง หมากกะบกมันหล่นมาแต่ต้นนะเทิงพุ้นแหละ อันจิหล่อกะหาฮูยากพี่น้อง เพราะว่าฝนตกห้ามไขว่มันเนาะค่ะเนาะ มันบ่ค่อยเห็นค่ะ ถ้าว่าเห็นก็พอได้อยู่ดอกจ้า ฮูจิหล่อนะก็ได้ เอาหมากกะบกพี่น้องไปผ่า ในมันก็มันๆ คือบักพร้าวหาวนะคะ มืดๆ จังหน่อยเด้อค่ะ กล้องนางก็ได้ เพราะนางกันบังกล้องตัวเอง บังเงาตัวเองพี่น้อง มาผู้เดียว เอาขากล้องมาพร้อมค่ะ เก็บหมากกะบกจ้าพี่น้อง หลังจากที่ว่าหาฮูจิหล่อบ่เห็น ฝนตกห้ำเนาะค่ะเนาะ มันยังบ่อ้น ยังบ่ขวดอยู่ มาได้หมากกะบกพี่น้อง หาก็เห็นฮูหนึ่งพี่น้อง มาผู้เดียวค่ะ กล้องก็อยู่ไกลจังหน่อยนะจ๊ะเนาะเพราะนางจับมุ้ยผู้จับให้นาง ได้แล้วค่ะ ถ้าก็ได้หาตูพี่น้อง ที่ไปปุ่นเทศไข่นั่นแหละ ฝนตกห้ามมันบ่เห็นหูมันแล้วจ้ะเนาะ ไปเลาะเบิ่งตัวใหม่อีกค่ะ ลองเบิ่งแม่นบ่ตัวนี้หูนี่ โอ้ยบ่แม่นครับ ออกแล้วค่ะ ที่เราไปเลย มีแต่มดแดง น้ำไฟพี่น้องอยู่กลาง อยู่แคมป่า ไปได้จากอาบนะจ๊ะเนาะใส่เย็นเย็นคือสิใส่เย็น พุทธคิดินทราย กุจิรอเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน จิโร่ อยู่ดีที่ใช่อยากเลิกเนาะค่ะเนาะเลิกจักหน่อย หูนี่คือเลิกแท้จ้า โอ้ย เห็นนะพี่น้อง ถ้าบาดเจ็บแต่ครบพันเนาะค่ะเนาะ ตีนมันยันนะเจ็บเจ็บค่ะ พูดตีนนั่น ตีนที่นาตาลีจับเนี่ยมันยันนะเจ็บ ตัวใหญ่เติบค่ะ ได้หาโตแล้วค่ะหาหรือสี่แล้วลืมนะคะ เมื่อปุ่นเทศไข่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่า มันบ่หลายมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน ฝนตกห้ามมัน หูมันเนาะค่ะเนาะมากันหลบไปเลยอันที่มันขวดนะพี่น้องมันบ่เห็นเลยค่ะ มันต้องให้มันขวดใหม่เราจังเห็นหูมันเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาใหม่ ได้จำนี่แหละค่ะ เมื่อยเลยค่ะ ไปเลาะบนใหม่เลยค่ะ โอ้ย จะเสียฮูนะฮูนี่นะ ไป เสียฮูแล้วค่ะ ไปทางไหนละฮูนะ อ้าว บ่เห็นฮูมันเลยพี่น้อง เสียแล้วค่ะ ฮูบ่เห็นแล้ว ไปบอกใหม่ มาสรุปพี่น้อง <laughs> ได้ส่ำนี้ค่ะ จักโตค่ะ สี่โต ห้าโตนี่ค่ะ แล้วกับอัน เห็ดนางพันมุ่นเลยพี่น้อง เห็ดไข่ใส่กระเป๋าถุงเสื้อน่ะมุ่นเรียบร้อยค่ะ อันนี้เห็ด คือมุ่นเนาะพี่น้อง คือมุ่น ใส่ถุงเสื้อละมุ่นเบิด ไว้ อันนี้หมากกระบก พี่น้อง สรุปแล้วก็ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากเบิ่ง ฝากชมนางอีกเด้อค่ะ จิหล่อนางก็ได้ส่ำนี้แหละ สิไปจี่ป่น แต่ว่าสิจี่ป่น ป่นใส่เห็ด เพราะว่าเห็ดพันมุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีจิหล่อเนาะค่ะเนาะ ฝนตก มันบ่เห็นฮูมันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากเบิ่ง ฝากชมเด้อพี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหมากกะโหลงให้นางนี่นะคะเนาะ ทักทายยามแลงพี่น้อง ทักทาย ทักทายยามแลง บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าอ่อนๆ ท้องฟ้าอ่อนๆ <laughs> ท้องฟ้าอ่อนๆ แดดอ่อนๆ ทักทายยามแลงค่ะ ก็บ่ได้หยัง มีแต่เห็ดไข่ แต่ว่าใส่กระเป๋าเสื้อ ถุงเสื้อกะมุ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ กับหมากกระบก สองกำมือหนึ่ง แต่อยู่ในถุงเสื้อยังบ่ได้ออกมาเบิดค่ะ ไปผ่ากินมันๆ ค่ะ กับจิหล่อนี่ล่ะค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขออนุญาตไปครับเด้อ พามาขุดจิหล่อก็บ่หมานพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่าฮูจิหล่อมันบ่มีเนาะค่ะเนาะ ฝนตกหาฮูมันหายากหาบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ จะได้ขออนุญาตไปคำเทื่อหน้ามาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ